อกอึ๊บ ทหารฝ่ายปกครอง และภาคีเครือข่าย มาเข้าจุดรวมพลเพื่อปล่อยแถวบัดนี้พร้อมแล้วครับ
ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่พุทธศักราช 2565 ในครั้งนี้ รักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ และมาตรการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว ให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาค 5 ประธานได้กล่าวให้โอวาทพุทธศักราช 2565 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ธรจังหวัดน่าน หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่าน หัวหน้าสำนักงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร ฝ่ายปกครอง อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน สื่อมวลชน ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม 2565 ของตำรวจภูธรจังหวัดช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มาตรวจเยี่ยม ซึ่งมีหน้าที่ร่วมแรงร่วมใจนะครับที่จะร่วมกัน
และของรบผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ตรงหน้าผู้หยัด ยกอกอึ๊บ มือลง
ขอ
เราปราบปรามสร้างความสุขสันต์ เด็กที่เป็นกล้า เราฝึกกายาทุกวั ว่าเล็กใหญ่ ตำรวจไทย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5นะครับได้สั่งการให้ ตำรวจ ทุกภูธรจังหวัดในสังกัดนะครับ ได้บูรณาการกับทุกภาคส่วนในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวก ด้านการจราจรและรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่นะครับตอนนี้จังหวัดน่านเป็นอีกหนึ่งจังหวัดในภาคเหนือนะครับที่คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากในช่วงหยุดยาว เทศกาลปีใหม่ 2565 นี้นะครับการดมกวาดล้างอาชญากรรมนะครับเราทำในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็น หาข้อมูลในสถานที่เสี่ยงนะครับหรือ สถานบริการนะครับหรือรวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ที่นักท่องเที่ยว จะเข้ามานะครับแล้วก็ มาอยู่ในพื้นที่จังหวัดน่านจนกระทั่งออกไปนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็ได้ให้ความสำคัญนะครับ ที่จะ ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาในพื้นที่นะครับจนกระทั่งเดินทางออกไป ให้ เข้ามาด้วยความเรียบร้อยปลอดภัยนะครับแล้วก็รวมทั้งไม่เกิดอุบัติเหตุจราจรหรือถ้าหากจะเกิดก็ให้เกิดน้อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วครับ ทั้งนี้จังหวัดน่านก็ได้ประสานทุกภาคส่วนมีการประชุมนะครับติดตาม แล้วก็วางแผนป้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดเสี่ยงนะครับจุดล่อแหลมหรือสถานที่ที่เกิดอุบัติเหตุในปีที่แล้วนะครับก็ไปหามาตรการในการป้องกันแก้ไขนะครับ แล้วก็ออกตรวจกับทุกภาคส่วนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุกับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ครับ